เป็นฝ่ายถูกสามารถเรียกร้องอะไรจากคู่กรณีได้บ้าง หากว่าวันนี้เกิดอุบัติเหตุรถชนกันเราเป็นฝ่ายถูก แบบนี้เราสามารถที่จะเรียกร้องตามสิทธิ์ของเราได้ ในกรณีที่เราได้รับบาดเจ็บ เราสามารถเรียกร้องในส่วนของค่ารักษาพยาบาล รวมกับค่าใช้จ่ายอย่างอื่น ตามมูลละเมิด หากว่าเราต้องมีการหยุดพักรักษาตัว สูญเสียอวัยวะ หรือเสียชีวิตสามารถเรียกค่าสินไหมทดแทนได้ ตามความเสียหายที่แท้จริง หรือค่าขาดไร้อุปการะหากว่าในกรณีเสียชีวิต รถเราพังหรือทรัพย์สินใดๆของเราได้รับความเสียหายในขณะที่เกิดเหตุ เราสามารถเรียกร้องคืนกลับมาได้ ค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถ หากว่าวันนี้คุณต้องเอารถเข้าอู่ซ่อม และไม่มีรถใช้ระหว่างซ่อม คุณต้องไปหารถเพื่อมาทดแทนในการใช้งาน เรียกค่าขาดประโยชน์จากการใช้รถได้ค่ะ ค่าเสื่อมราคาของรถหากวันนี้รถคุณต้องเสื่อมสภาพไป เพราะว่าถูกชนและต้องมีการซ่อม แบบนี้คุณสามารถเรียกค่าเสื่อมราคาจากรถได้ เรียกจากใครให้เรียกจากคู่กรณีที่เขาเป็นฝ่ายผิดนะคะ แต่ถ้าหากวันนี้คู่กรณีเขาได้จัดทำประกันภาคสมัครใจเอาไว้ เดี๋ยวคู่กรณีเขาจะให้ประกันภาคสมัครใจของเขา เป็นคนรับผิดชอบแทนให้ค่ะ นี่คือข้อดีของการที่เราจะต้องมีประกันติดรถเอาไว้นะคะ วันใดวันหนึ่งเราเป็นฝ่ายผิดขึ้นมาจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบให้กับคนที่เขาเป็นฝ่ายถูกเอง ประกันรถสำคัญ แต่คนดูแลกรมธรรม์ของคุณก็สำคัญเช่นเดียวกัน หากวันนี้คุณต้องการที่ปรึกษาในเรื่องของกรมธรรม์รถยนต์สามารถติดต่อทักหาปุ๊กกัลยาทีมอาจารย์แดงได้เลยค่ะ